ผู้ชมฮะเอาแหละเปิดภาพคุณกาโตะปัจจุบันขึ้นมาหน่อยฮะหลังจากที่วันนี้เราเห็นว่าเจ้าตัวสบายใจขึ้นไปเดินห้องเดินห้างเนี่ยนะฮะแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะ มันก็มีคลิปเอาไม่ใช่คลิปสิ
แชท
ข้อความของคุณกาโตะกับน้องตองหลุดมาเรื่อยๆหนักสุดเนี่ยไอ้เรื่องสันเขื่อน
อืม
คราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้โห คือเอาจริงคุณกาโตะเขารับผิดแล้ว
ค่ะ
แต่ใครจะนึกว่าคนเราเวลาอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยนะ คือสามารถที่จะทำอะไรแล้วนึกว่าคนอื่นไม่รู้แบบชนิดที่ว่าเห็นแล้วช็อกเป็นการคุยกับผู้หญิงนะฮะพูดแบบบ้านๆเลยนัดมีเซ็กกันในรถคุณผู้ชมดูใช่ไหมฮะมีการสอบถามขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองจำที่อมรินทร์นำเสนอได้ไหมฮะสุดท้ายก็เป็นของกาโตะนั่นแหละลายตัวนี้ รอแถว
รอแถวนั้นเดี๋ยวคนสงสัย
แล้วมีการถามด้วยนะฮะนี่เขาไม่ได้ทำตัวใหญ่ฉี่ยังเหมือนถามผู้หญิงก่อนจะไปเจอเนี่ยนะฮะว่าฉี่ยังผู้หญิงก็บอกฉี่แล้วรอที่ไหนดีล่ะ
ฉี่หรือยัง ค่ะ
อยู่ในรถแล้วขับมาเรื่อยๆ ผู้หญิงก็บอกด้วยนะฮะว่าอยู่บนรถหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดด้วยนะฮะว่าเหมือนกับจะหาที่จอด
อืม
สว่างดี ล็อกรถแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการถามก่อนเจอว่าให้ผู้หญิงเนี่ยฉี่ให้เรียบร้อยก่อนหน้าสองฮะ หลังจากนั้นหลายคนตกใจว่าอย่าลืมนะว่าตอนนั้นคุณกาโตะเป็นพระนะฮะ เบาะหลังพับยัง นี่ฮะ ถึงวัดยังคะ ยังไม่พบ
ยังไม่พับ
พับยากหรือเปล่าคือยังไม่พับ
ยังไม่พับ
เหมือนกับกาโตะกลางรบเราว่าให้น้องพับเบาะซะคุณผู้ชมคงรู้นะฮะพับเพื่ออะไรผมคงไม่ต้องขยายความต่อ แล้วก็บอกปิดไฟหน้าได้ใช่ไหมเหมือนตอนแรกน้องตองเนี่ยไม่รู้จะปิดไฟหน้ารถยังไงเวลารถจอดถูกไหมคุณผู้ชมฮะมันจะต้องเหมือนไฟหน้ามันจะติด
ค่ะ
เพราะงั้นมันก็ต้องเปิดแอร์แหละเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นหน้าที่3ฮะ เมื่อกี้ถามผู้หญิงเรื่องฉี่พับเบาะถัดมาก็คือติดเครื่องนะแต่ดับไฟนะ เหมือนผู้หญิงจะลบเราว่าไปห้องไม่ได้ใช่ไหมกาโตะก็บอกไม่สะดวกครับ และก็บอกพิกัดการจอด หลังจากนั้นหน้าถัดมา
ช่วงที่ไปรับแล้วค่ะให้ขับไปบนวัดเลยพร้อมแล้วผู้หญิงที่กำลังจอดรถรอเวลาอยู่เนี่ยค่ะก็เลยขับขึ้นไปบอกไปเลยนะแล้วพระกาโตะก็บอกยืนรออยู่ที่ศาลาเหลืองเปิดล็อกด้วยนะกำลังรออยู่
โอ้โห คุณผู้ชมฮะวันนี้หลายคนเห็นแชทไลน์แล้วก็ คือตองก็ผิดถูกไหมฮะตองก็รู้ว่าไกลครั้งนี้ตัวเองต้องไปมีอะไรกับพระ แต่ตองก็เหมือนกับพร้อมเรื่องพับเบาะเปิดไฟเปิดแอร์ คุณผู้ชมฮะและแชทถัดมา กาโตะ ฝากซื้อของ ดูนะฮะแชทตัวนี้คุณกาโตะแกฝากซื้ออะไร
ที่รัก
กล้าซื้อถุงไหมไง นี่ฮะถุงในที่นี้คงไม่ใช่ก๊อบแก๊ปก็คือถุงยางเนี่ยแหละนะฮะ คุณผู้ชมฮะ หลังจากนั้นยังไม่หมด นอกจากแชทที่มีการเปิดเผยออกมาระหว่างพระกับน้องตองณตอนนั้น อีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ เป็นเหตุการณ์ที่กาโตะ
น่าจะมีการ
ถามเรื่องเกี่ยวกับตองชอบแบบไหน คุณผู้ชมดูนะฮะ เสด็จสะดาวมาก ไม่ได้อะไรนะรับไม่ได้จริงๆฮะ คือขนาดที่ว่าแล้ววันนี้ก็เข้าใจนะฮะคนก็ยังกรี๊ดพี่กาโตะกันอยู่อ่ะก็เข้าใจแหละแต่ตอนพี่เป็นพระพี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆถามว่าต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะเนี่ยผมไม่มีนะอปก.ตอนแรกฉันก็งงนะอปก.คืออะไรวะเวลาเขาคุยกันเพิ่งมาถามทีมงานอปก.คืออุปกรณ์
ค่ะ อุปกรณ์
น้องผู้หญิงถามอุปกรณ์ ไม่รู้ช่างมันกาโตะเหมือนทำเขินๆ
ไม่กล้าพูด
ปกติชอบแบบไหน น้องผู้หญิงถามอปก.ก็คืออุปกรณ์ป้องกันกาโตะบอกแบบเรียบบางๆย้ำนะฮะอันนี้คือตอนเป็นพระ ถัดมา
ผู้หญิงถามว่า
ผู้หญิงเสนอขึ้นมาเลยหรือไม่ต้องมีอปก.ดูนะฮะ แต่ไม่ชอบใช้อ่ะฝ่ายชายตอบ ฝ่ายชายก็บอกอีกนะฮะลดความบันเทิงเพราะถ้าใช้เนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมฮะที่ให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะให้รู้ไว้ว่าพวกเขายอมรับผิดแต่วินาทีที่ฝ่ายชายเป็นพระฝ่ายหญิงก็คุยอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
และสุดท้ายก็จะเป็นการนัดยืนรอ ยังไม่พอ คุณผู้ชมถัดมา
แต่เดี๋ยว นิดนึ
อะไร
งไอการนัดเที่ยวสันเขื่อนครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเพราะว่าจะดูจากเวลารอบแรกที่นัดเจอกันเมื่อแชทเมื่อกี้ที่เปิดเนี่ย 4 ทุ่มแล้วก็รอบนี้ที่คุยกันเรื่องนี้เที่ยงคืนครึ่งแสดงว่ามันเป็นคนละวันกันแล้วยังไปเที่ยวสันเขื่อนเมื่อวานนี้กาโตะบอกว่าเขามีอะไรกับน้องผู้หญิงแค่2 ครั้งเอง แต่เนี่ยเป็นการนัดอีกครั้งหนึ่งที่ไปสันเขื่อนอ่ะไม่ใช่รอบเดียว
แต่ อ๋อแล้วก็มีการพับเบาะรอบที่หนึ่งไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์รอบที่สอง่
ใช
และสุดท้ายฮะ เหมือนกับถามไถ่หลังจากที่มีสัมพันธ์ลึกซึ้ง ให้ดูเนี่ยเพื่อจะบอกว่าถึงที่สุดพระหลายรูป ที่ทำดีเราก็ชื่นชมหลายรูปที่ยังซ่อนอยู่หลังอะไรนะจีวรใช่ไหม
จีวร
ก็ถึงเวลาที่ต้องเปิดตัวตนออกมาสักทีเนี่ยนะฮะ แล้วคุยกัน เรื่องเมนมาเมนไม่มาเนี่ยนะฮะ แล้วก็หน้าที่สองเห็นแล้วจะอึ้งฮะ หน้าที่สองฮะ
อันเนี้ยกาโตะบอกว่า
เริ่มชอบในรถแล้วไง
เอ้า
เห็นไหมฮะ ทำไมตัวเองผิวเนียนจังอันนี้ผู้หญิงถามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วฝ่ายชายบอกชอบเริ่มในรถชอบในรถแล้วก็หนุก คุณผู้ชมฮะ เวลาตอนเช้าไปเทศกินข้าวชาวบ้าน แต่เวลาตกค่ำนั่งคุยเรื่องเซ็กกับสีกา ถัดมาฮะ พอกลับวัดอยากอ่ะ นี่คุยเรื่องศีลธรรมนะฮะแต่พอเวลาคุยกับผู้หญิง โอ้ตายละ เรียกเมียจ้าเมียจ๋าพอละผมไม่ต้องดูละเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะทั้งหมดนี้เขายอมรับผิดต้องย้ำตรงนี้นะฮะเขายอมรับผิด อ๋อมีอีกอันนึงว่าจะไม่ให้ดูแล้วขอไหนๆก็เปิดแล้วนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมอาจจะเห็นแค่บางที่บางอันอันนี้ให้ดู คนเป็นพระเวลาเขาคุยกันเนี่ยนะฮะ มีการถามอร่อยหรือเปล่าไม่อร่อยเหรอนี่ฮะ แล้วก็มีแบบทีมงานต้องตัวนี้ฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้
คุยกันเรื่องนี่
แล้วก็ยังมีบอกอยากเซ่นี่เหมือนผู้หญิงเสนออยากเซ่ ไม่อร่อยไม่ใช่เหรอฝ่ายใครบอกอ่ะนี่ คุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะฮะแต่ก็เป็นการกระหนุงกระหนิงนั่นแหละเขาเริ่มเรียกกันที่ลงที่รักเรียกกันเมียแล้วใช่ไหม
โอ้ ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็คุยกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ
อีกสักหน้าหนึ่งไหมหน้าสุดท้าย
คุณผู้ชมเชื่อไหมผู้หญิงก็คุยผู้ชายก็คุยแต่สุดท้ายคุยเรื่องบาปกรรมฮะ
5 บาป
เห็นไหมฮะบาป
ข้อ3มีเมียแล้วท่องไว้อันนี้คือผู้หญิงบอกกับพระว่ามีเมียแล้วระหว่างไม่อยู่อย่าไปเอาคนอื่นนะ
นี่ คือ ประเด็นคือบอกบาปแต่ดันบอกพระว่าพระนะมีเมียก็คือฉัน คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทั้งหมดนี้ได้ถูกเปิดเผยออกมา เอาล่ะขอไปดู Facebook กาโตะหน่อยไหม คนให้กำลังใจคุณกาโตะนะฮะ ลองดูสักนิดหนึ่ง กำลังใจที่หลั่งไหลไปหากาโตะแล้วนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคือก็เป็นผู้ชายหล่อเอาง่ายๆเลยถูกไหมยิ่งตอนมีผมก็ดูดีตอนโกนหัวก็ดูดีเพราะฉะนั้นเวลาไปเทศที่ไหนก็จะมีผู้หญิง ล้อมหน้าล้อมหลัง
ค่ะ
นี่คือกำลังใจที่แห่แหนเข้าไปใน Facebook ของกาโตะล่าสุดเราไปเจอครูกาโตะแล้วนะฮะเดี๋ยวทีมงานเปิดภาพกาโตะวันนี้ขึ้นมาสักนิดหนึ่งตอนที่ไปห้าง ครูท่านนี้เนี่ยเป็นครูโรงเรียนมัธยม
ที่ ใช่ค่ะ
อยากจะฝากถึงกาโตะและก็ฝากถึงสังคมกับอมรินทร์ทีวี กาโตะชื่อเล่นก็คือแรมโบ้แต่ตอนนี้ก็คือที่กาโตะ ปรากฏว่าคุณครูเองเนี่ยให้ข้อมูลไว้ใช่ไหมป้าย
คุณครูขอให้เป็นข้อมูลค่ะบอกว่าจริงๆแล้วกาโตะเนี่ยตั้งแต่เรียนมัธยมม.1 ถึงม.6 เป็นคนดีนะเป็นเด็กดีมีน้ำใจแล้วก็เป็นเด็กมีสัมมาคารวะเป็นลูกที่กตัญญูมากตอนที่เขาเริ่มไปบวชตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจจะบวชนานขนาดนี้แต่อยู่ไปอยู่มาก็2 พรรษากว่าอยากจะช่วยพัฒนาวัด
เพราะฉะนั้นอยากให้สังคมให้โอกาสกาโตะนะฮะอย่าเหมือนกับทำลายจนกระทั่งกาโตะไม่มีที่ยืนส่วนนี้เราไปเจอยาหยียาหยีเป็นเพื่อนนะฮะสมัยเรียนมัธยมยาหยีเองก็เล่าให้ฟังว่ากาโตะจริงๆอ่ะพี่เขาเป็นคนดีนะเขาเป็นเด็กกิจกรรมทีมงานเปิดภาพเก่าๆสมัยกาโตะตอนที่ยังไม่บวชสิ
เป็นเพื่อนค่ะ
เปิดภาพเก่าๆนี่
หน้าตาดีใช่ไหม
หน้าตาหล่อเลยแหละฮะเป็นคนหน้าตาหล่อและที่สำคัญเป็นคนที่ชอบแซวสาวๆมีสาวๆติดเยอะตั้งแต่ยังไม่บวชนะฮะยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ชายนุ่มนิ่มแต่เป็นเพราะบุคลิกก็เลยทำให้เห็นแบบนั้นไอ้เรื่องภาพในอดีตที่เขาแต่งหญิงเนี่ยจริงมันเป็นการแสดงตลกของโรงเรียนยืนยันเนี่ยนะว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ด้วยมันจะมีภาพที่กาโตะแต่งเป็นกระเทยแล้วก็บอกเฮ้ยกาโตะเป็นกระเทยนี่ถูกไหมอยู่ๆจะไปชอบผู้หญิงได้ไงเพื่อนบอกไม่ใช่กาโตะเนี่ยมันเสน่ห์แรงจะตายที่สำคัญก็คือคลิปหลุดที่หลุดออกมา
ใช่ค่ะ
ตัวเองได้ยินเสียงแล้วกาโตะ 100% วันแรกที่เห็นข่าวยอมรับว่าเสียใจนะฮะเสียดายอนาคตถ้าไม่โดนเรื่องผู้หญิงนะน่าจะไปอีกไกลลองฟังเสียงยาหยีดูหน่อยฮะ
ที่เขาเป็นคนแบบว่า friendly จะชอบเซลสาวๆหน่อยก็คือสาวๆก็ติดเยอะอยู่ ก็ประมาณนั้นนะคะแต่ในความเป็นเพื่อนก็คือดี ทิศไม่ใช่ กระเทยแน่นอน <laughs> แต่เหมือนแบบแนวนายหนังอะค่ะเขาจะแบบมีความทะเลนเต้นได้รำได้อะไรแบบนั้นนะคะเขาก็คือแสดงตลกหรือว่าขึ้นเวทีมาที่เป็นพิธีกรอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งหนูก็อยู่ในวงนั้นกับเขาด้วย เราก็น่ารู้มันก็คือเรื่องที่ผิดอะค่ะก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ รอให้มันเป็นความจริงดีกว่าไม่พูดอะไรพอมันปรากฏว่าเป็นความจริงเราก็รู้สึกผิดหวังกับเพื่อนรู้ว่ามันผิดมากเลยแหละ <laughs> แต่ในความเป็นเพื่อนเราก็ยังจำภาพดีๆที่เขาเคยเป็นได้อะค่ะ ว่าเขาก็เป็นคนเก่งคนนึงอะค่ะเราก็เสียดายอนาคต
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ